พาหุงสหัสสมาปิเนมิตสาหุทานตังกิริเมกรังอุติตโกรัตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพระยามาร ผู้เนรมิตแขนมากทั้งพันถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารคิริเมขระ พร้อมด้วยเสนามาโนร้องก้องกึก ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ทานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น มาราติเรกมาปิโยชิตสาปราติงโครัม
ปนาลวกมะ
คมทาตยาขังกันเตสุทานกวิทินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะอารักยักษ์ผู้มีจิตกระด้างปราศจากความอดทนมีฤทธิ์พิรึกยิ่งกว่าพญามารเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่ง ด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีคือพระขันติ ทานเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น นาราคิริงขจวรังอติมาตาภูตังทาวาคิจากมสเนวสุตานุนันตังเมตังปุเสกวิธินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะช้างตัวประเสริฐชื่อนาราคิรีเป็นช้างเมามันยิ่งนักแสนที่จะทารุณประดุจเพลิงป่า และจากกราวุธและสายฟ้า ด้วยวิธีรดลงด้วยน้ำคือพระเมตตา ทานเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น โอคิตาคากมติหาสตุตารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังสุริมารวันตังอิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินโท พระจอมมุนีมีพระหฤทัยไปในที่จะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ชนะโจรชื่อองคุลิมานผู้มีพวงดอกไม้คือนิ้วมนุษย์แสนร้ายกาจมีฝีมือถือดาบเงือวิ่งไล่พระองค์ไปสิ้นทางสามโยชน์ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น กาตวานากาตมุทรังอิวะกาปินิยาจินจายทุตวจนังชยกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะความกล่าวร้ายของนางจินจมานวิกา ทำอาการประดุจว่ามีครันพระธรรมไม่มีสันธานอันกลมให้เป็นประดุจมีทองด้วยวิธีสมาธิอันงามคือความระงับพระหฤทัยตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตมนัง
อติอันทภูตัง
ปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโท พระจอมมุนีรุ่งเรืองแล้วด้วยประทีปคือพระปัญญาได้ชนะสัจจกนิครนผู้มีอาชญาศัยในที่จะละเสียซึ่งความสัตย์ มีใจในที่จะยกถ้อยคำของตนให้สูงดุจยกธง เป็นผู้มืดมนยิ่งนักด้วยเทศนาญาณวิธีคือรู้อาชาศัยแล้วตรัสเทศนา ทันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น นันโทปนันทพุจกังวิพุทธังมหิทิงปุเตนะเทระพุจเก
นะธมาปยันโตอิ
โตปเทสวิธินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีโปรดให้พระโมคคัลลานเถระพุทธชิโนรส เนรมิตกายเป็นนาคราชไปทรมานพญานาคชื่อนันโทปนันทะ ผู้มีความรู้ผิดมีฤทธิ์มากด้วยวิธีอัน
ให้อุปเทศ
แห่งฤทธิ์แก่พระเถระ ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ทุกขาหทิติภุจเคนะสุทัตหะทังพระมัง
วิสุทธิจุติมิ
ติปกาพิธานังญาณากเทนวิธินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพรหมผู้มีนามว่าท้าวพกาผู้มีฤทธิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์มีมืออันท้าผู้ชงคือทิฏฐิที่ตนถือผิดดึงรัดไว้แน่นแฟ้นแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนาญาณตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน
ด้วยเดชแห่ง
พระพุทธชัยมงคลนั้นเอตาปิพุทธชยมังคลอาตคาทายโยวาจโนตินาติเน
สารเตมตันติ
หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติกเมยนโรสปัญโย นรชนใดมีปัญญาไม่เกียจคร้านสวดก็ดีระลึกก็ดีซึ่งพระพุทธชัยมงคลแปดคาถาแม้เหล่านี้ทุกๆวันนรชนนั้นพึงละเสียได้ซึ่งอุปัตวะอันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นอเนกถึงวิโมกขสิวาลัยอันเป็นบรมสุขแล มหาการุณิโกนาโถ ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ประกอบแล้วด้วยมหากรุณา หิตายะสัพพปานินางภูเลตวาปารมีสัพพา ยังบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายปัตโตสัมโพธิมุตตมังถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อันอุดมเอเตนะสัจวะเจนะ ด้วยคำสัตย์นี้โหตุเตชยมังคลังขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเสปทวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติ พระพุทธเจ้าทรงพระชนมานะโคนโพพฤกษ์ถึงความเป็นผู้ชนะแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเษกแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ให้เจริญความยินดีแก่พวกสากยราชว่าพระองค์ชนะมานะอปราชิตบัลลังก์อันเป็นชัยมงคลเนื้อใบบัว คือปัตตภีเป็นประธานชั้นใด ขอท่านจงเป็นผู้ชนะฉะนั้นสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโน
สุมหุตโตจะสุยิ
ตังพรหมจาริสุปทากินังสัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าฤกษ์ดี มงคลดีสว่างดีรุ่งดีและขนาดีครูดีบูชาแล้วดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลายกายกรรมังกายกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา วาจากรรมังปทักขินังวาจีกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปทักขินังมโนกรรมังมโนกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปณิทิเตปทักขินาความปรารถนาของท่านเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปทักขินานิกาตวานา สัตว์ทั้งหลายทำกรรมมันเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา ลาปันตาเตปทักขิเน ย่อมได้ประโยชน์ทั้งหลายอันเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา